ไหนค่าจ้างเร็วเขาตามมาส่ง เอาค่าจ้างมา
เธออยากไปส่งเอง
หนีถ้าเขาไม่ไปส่งแล้วเป็นไงบ่นกูทั้งวัน เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ โหตื่นเช้าเลยวันนี้ นี่ครั้งแรกเลยวันนี้เขาไปส่งเธอเนี่ย
ฮะ
เขาไปส่งเธอครั้งแรกเลยเนี่ย
เออ ไม่เคยไปส่งเลย
ทำงานมาปีหนึ่ง กูเพิ่งเคยไปส่ง เห็นแล้วบอกเขาอยากไปส่งพอเขาบอกเออไม่ไปแล้วบ่นนู่นบ่นนี่
ก็เธอเป็นคนบอกเองอ่ะเมื่อคืนอ่ะตอนนี้สอง
ก็แค่พูดไปงั้นๆอ่ะ
บุกด้วย
โอ๊ย เดี๋ยวตบครูโชว์เลย ใฝ่ฝันมานานแล้วอยากตบครูเลย ขอบคุณครับ โหยังง่วงอยู่เลยเนี่ย ฮะเดี๋ยววันนี้ลองไปส่งแฟน ที่บ้านนอกหน่อยอยู่โคตรไกลเลยโรงเรียนมัน
ไม่คนเมืองกรุง
เรามันคนกรุง <coughs> ไป พอดีว่าแฟนผม เขาเรียกว่าอะไรบรรจุข้าราชการนะโรงเรียนนู่น อยู่ติดกับภูเขาอะ ไม่รู้เสือจะลงมากินวันไหน โคตรจะไกล ไปส่งมันหน่อย เอารถไปแอคนักเรียนหน่อยดิ เป็นการตื่นเช้าที่สุดน่าจะในรอบ หลายปี ปกติไม่ค่อยได้ตื่นเช้ายกเว้นไปออกทริปนะ คือรถไม่ได้ขี่นานมากฮะดูดิอยากย้ายขึ้นแล้วอะ ตั้งแต่ไอ้แฟนผมเอาไปขับนะ ก็ไม่ได้ขี่เลยอะ หนาวเว้ย โอ้ไม่ไหวอะหนาว โอ้แล้วเดี๋ยวไอ้ทางไปมันนี่ อยู่ในภูเขาอะ โรงเรียนแบบ ข้างล่างตีนภูเขาอะคิดดูดิ กินแล้วแม่งหนาวตายห่าเลย เสียงอะไรวะในรถ เสียงรถกูวะเนี่ย แฟนผมเอาไปขับนะไม่รู้เสียงปรับกันสะบัดมาซะบางเลย นี่ขนาด 6-7 โมงแล้วนะ รถยังไม่ติดอ่ะ อยู่ในกรุงเทพนี่แค่ออกมาหน้าซอยก็โอ้ เดี๋ยวกูจะบ้าตาย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะ ว่ากลับมาบ้าน มาทำธุรกิจ ไม่ใช่หรอกมาดูเรื่องธุรกิจ ที่อยากจะทำ นั่นก็คือการนอนทั้งวันไอ้เหี้ย กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลย อยู่แต่บ้านนอนอย่างเดียวนอนกับเล่นเกม แม่จะไล่ออกจากบ้านเลยนะ วันนี้ได้เอารถออกมาวอร์มหน่อยตั้งแต่เช้าเมียปลุก ตอนแรกจะไม่มาส่งนะฮะพอบอกไม่มาปุ๊บบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนอนไม่หลับกูมาส่งก็ได้ปะ มันเข้าทางไหนแล้ววะ
เดี๋ยวตรงนี้
นี่เหรอ
เออ
จำทางไม่ได้ โอ้ยลืมเปิดไปแล้ว วันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดนะฮะถ้าท้องฟ้าเปิดจะเห็นภูเขาอยู่ไกลๆนู้นน่ะ นู่นน่ะโรงเรียนมาอยู่ตรงนู้นน่ะ ตรงภูเขาข้างหลังนู่นน่ะ แม่งโคตรไกลเลย อยู่แบบตีนภูเขาเลยกำลังจะขึ้นภูเขาเลย ไอ้เหี้ยกูละกลัวเสือ
ทำไมวันนี้ขับช้าจังอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมวันนี้ขับช้าจังอ่ะ
ทำไมวันนี้ขับช้าหนาวจะได้แฮเนี่ย
จะสายเลยดิ
โคตรจะหนาวเลย ขับเองไหม
ได้
บน หนาว อีก14 กิโลนะ อยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบ น้องหมา ยังมาอยู่สตีนภูเขาเลยแต่ก็ดีฮะได้กลับมาอยู่บ้าน ก็เดี๋ยวสักพักผมก็น่าจะกลับมาอยู่บ้าน ละทิ้งกรุงเทพ ถนนแย่มาก แต่ในรถ10 ล้อวิ่งเยอะแน่นอน ขับเร็วไม่ได้นะหนาวมากเลย มันเป็นครูมาปีกว่าแล้วนะ ประมาณปีกว่าแล้วแหละผมไม่เคยมาส่งเลย <laughs> กลับบ้านก็ไม่เคยขับรถมาส่งเลยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย <laughs> โคตรหนาวเลยว่ะ เฮ้ยเหี้ยทำไมมันหนาวจังวะ เธอไม่หนาวเหรอ
บาทมาค่ะ
ไม่ว่าเธอไม่หนาวเหรอเธอไม่หนาวเหรอ
ฮะ ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ กูบังให้ไง โอ้ยมาแล้วเย็น โอ้ย นี่มันคือคลองเหรอ อะไรนะ
ไม่ได้ขับช้า
เออตรงนี้มันคือคลองเหรอ
ฮะ
ตรงนี้มันคือคลองเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนจะใช่นะเออใช่แหละ ถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะถึง เล่นแล้วปวดมือเลย
ลงไปนะ
นี่ไงไก่ทอด
ไม่ร้านนี้อร่อย
เธอเคยกินเหรอ
แต่ร้านนี้อร่อยกว่า
แล้วนี่เขาต้องเข้าไปส่งในโรงเรียนเลยปะเนี่ย
ไป
โอ้โห โคตรเก่าอะ นอนขวางถนนเนี่ย นะอีกนิดเดียวก็ภูเขาแล้ว อยู่ตีนภูเขาอะ
เลี้ยวซ้ายนี่ จอดตรงโรงอาหาร
จอดไหนนี่เหรอ
กลับเลยค่ะเชิญค่ะ
เอาไปแล้วนะ
เออไปเลยบ๊ายบาย
เดี๋ยวดิช่วยกลับรถก่อนดิ <laughs> ช่วยกลับรถก่อน
ครึ่งเวลาที่ราชภัฏนะ
ครับที่ไหน ได้
4:30ค่ะสวัสดี
นั่นไงครูเย็น
4:30วันที่ราชภัฏเดี๋ยวเขาไปส่ง
ไปเปลี่ยนกระโปรงอ่ะนะ อย่าลืมหมวกไว้นะ ไปแล้วเสร็จแล้วโทรมา มาส่งครั้งแรก มาแต่เช้าเจอครูเยน คุณครูเยนสวัสดีค่ะ <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่า